ให้เพิ่นสิบโลเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่าวบุญเองพี่น้องเอ้ย อ่า สิบกิโล พอได้ให้เพิ่นกินเนาะอึ๊บ เพิ่นได้เนี่ยนั่งเฮ็ดหยังโอ้ นั่งเจ้าคออยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่แล้วกะเนาะ โอ้แดดฮ้อนซะไม่ตู้บ่าวบุญมาบ่ได้มากะดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ลูกซื้อข้าวเหนียวมาให้เด้อลูกแม่เด้อ นี่ ข้าว บ่าวบุญสาละวันซื้อให้เองเด้อ อ่าเจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าป่ากล้วยสวนหมกสวนมันเนาะ เต็มไปด้วยผลพืชปลูกของชาวบ้านพี่น้องเอ้ย อ่ามันต้นงามมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่าสะอูสะอุ่มมะกงมะกล้วย ครบเนาะอยู่ที่สวน อ่าผักสวนหญ้าเพิ่นโอ้ยสะออนพี่น้องเอ้ยเนาะทำมาหากิน อ่าแบบ อ่าชีวิตชาวบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อทางมาบุญสาละวันยังทะลงอวยหน้าเมื่ออยู่ ยังสัตว์เด้งๆขึ้นทั้งเทิงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาพี่น้องเอ้ยวนมาเสนอโตอยู่ เนาะ สวนมันต้นพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีมาบุญมันนี่จะเข้ามาหาทาง แม่ตู้ ปุนเนาะ หรือว่าแม่ตู้คำปวนบ่พี่น้องเอ้ยบ่บุญกัน จักสิปุนหรือปวนแหละเนาะประมาณนี้แหละ อ่าแม่ตู้ที่ว่าเพิ่นไปขายผักขายหญ้าหั่นแหละพี่น้องอยู่แคมทางเนาะ มื้อนี้ทางบุญกะ สิมาเยี่ยมยามเนาะอาบุญก็ซื้อข้าวสารจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาสดสวยทางแม่ตู้เพิ่นเป็นเบื้องต้นเนาะเห็นว่าเพิ่นบ่มีข้าวน้ำกินเพราะฉะนั้นโอ้หาขายผักขายหญ้า เพื่อแลกเงินมาซื้อกับข้าวมาซื้อข้าวสารพี่น้องเพื่อมาหนึ่งกินในครอบในครัวเนาะ โอ้ยพี่น้องเพิ่นก็คิดที่ต้นสงสารเนาะก็เลยเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เบิดทุกท่าน ที่เขามาหับมาส้มติดตามคลิปของบุญสาละวันตลอดมาเนาะมาเป็นกำลังใจให้มาบุญอีกเทื่อหนึงเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะ ซื้อข้าวสารมาให้ทางเมตู้ตัวเมตู้ทวด เนาะหรือว่ายาย พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกันว่าตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่าเขามาก็บ่ได้บอกบ่กล่าวเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมยามนำกันเลยอยู่เฮือนซานลานแป้นของเพิ่นเนาะ ไปพี่น้องไปหับไปชมนำกันเนาะ พี่ อ่าตัดภาพมาทางนี้มานี่พี่น้องเอ้ย เขียวสะอุสะอุ่มอยู่เนาะ อ่าพอได้ปลูก มันปาโท อ่ามันนี่คือสิ หัวใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งแต่ใบไม้เพิ่นนี่ เขียวเนาะ พาสาพี่น้องไปหับไปชมน้ำกัน อยู่เพื่อนเมตู้ป่วน เนาะอ่าเฮ็ดหยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ย อะไรกระสอบเข่าพี่น้องเอ้ยบ่บุญซื้อมาให้เพิ่นสิบโลเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่บุญเองพี่น้องเอ้ย อ่า สิบกิโล พอได้ให้เพิ่นกินเนาะอึ๊บ เป็นไดเนี่ยนั่งเฮ็ดหยังโอ้ นั่งจะคออยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เพิ่นอยู่ซ่านอยู่แล้วกะเนาะ โอ้แดดฮ้อนซะแม่ตู้ สบายดีตู้เอ้ย
สบายดีลูกเอ้ย
สบายดี
สบายดี
อืมนั่งโยมอยู่เงาอยู่บ่
เจ้า
โอ้มาขอหนีบไม่แน่ เออเออเออ เป็นไงสบายดีอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเบาเจ้าบรรลุเอ้ย
อยู่ดีมีแห้งอยู่
เจ้า
อืม หั่นเสียงเป็นเปลี่ยนเนาะ
เจ้า
เป็นหวัดบ่ อืม เสียงเป็นหวัดเป็นไข้บ่เป็นไว เป็นอะไร
เป็นไข้เจ็บหัวนี่
โอ้มียากินแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วไผซื้อมาให้
ห้าวนั่นชื่อ
ไปซื้อเอง
ชื่อพุ่นตลาดพุ่น
โอ้ย่างไปอีกคือเก่า
มันไม่ดีไม่ดี
ยังบ่ดีขึ้นอยู่
ไม่ดียัง
อืม อยู่เพื่อนกับไผนี่
ถ้าถ้ามารีไปแล้ว
ฮะ
ถ้ามารีชามือนี้
อ๋อ ท้าวบิลลี่
ถ้ามารี
อ่าท้าวบิลลี่แล้วว่าบาวบิลลี่เพิ่นมาเยี่ยม
เออบามารีมาเยี่ยม
โดยเพิ่นไปแล้ว
มันไปแล้ว
เพิ่นเอาเงินมาให้บ่
มัน อัน ให้เงินห้าสิบ
ให้เงินห้าสิบพัน
เจ้า
อืม
หาซื้อเขา
โดย
เจ้า
เงินที่ว่ามือบ่บุญเอาให้มือนั่นจื้อได้บ่ ห้าแสนบ่
เจอ เจอ
เบิดแล้วบ่
อ่ามันชื่อเก้าแค่เขา
ซื้อข้าวเบิดแล้ว
เจ้า
เออพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปขายผักขายหญ้าบ่
ได้แล้วนี่เฮาไปบ่ ที่
อืมเจ็บหัวเนาะก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
นี่เฮาบ่ได้ไปลูกเอ้ย
เราเจ็บหัวเราเป็นไข้
ธรรมดาจะเพื่อเฮาไปขายผักแน่
อืมผมว่าผู้เป็นหลานผู้
เจ้า
อ่า สบายดีเด้อมาแต่ทางใดเด้พี่น้องเอ้ย
มาแต่เล่น
มาแต่เล่ เนาะนอนแหละ
นอน
เออไปเอาคนขึ้นเพื่อนขึ้นนอนจ้าพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ อันนั้นผู้เป็นหลานบ่หลานเจ้าบ่
ลั่น
อืม
มันแม่มันล้าน
อืม
หัน คือมันลั่น
โดย อืม เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ เขายังลายบ่เขากิน
ไม่ได้แล้วลูกเออมัน
อืม
ไม่ได้ข้าวกิน
ว่าบุญมาบ่ได้มากะดนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ลูกซื้อ
เจ้า
ข้าวเหนียวมาให้เด้อแม่เด้อ นี่ ข้าว บ่าวบุญสาละวันซื้อให้เองเด้อ
เจ้า
อ่า มาเยี่ยมเจ้าแหละเนาะ
เจ้า
อาบุญก็คิดโอ้ยพี่น้องเราก็สู่ซน
เจ้า แม่กันกิน
เฒ่าบ่อยู่สมเฒ่าเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ไป
กินกันนี่กินแต่ยัดมันต้นนี่
พี่น้องเอ้ย ฮะ
ไม่ได้อาหารกิน
ต้มมันต้นนี่
ยัดมันต้น
หนึ่งหนึ่งมันหนึ่งมันต้นกิน หนึ่งใบมันต้นพี่น้องเอ้ย
แค่ไม่ได้ อัน กินนี่กินไผ่ไม่ได้
อืม
กินผักกูดแล้ว
อืม
จะขาย
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม จื้อเฮาอยู่บ่นี่
หาเจ้าเจ้าทับ
คอยซื้อหยัง
ทับน
ถ้าบุญหยัง
ทับนน่ะ
บุญสาละวัน
บุญชลวัน
เออ
อันนั้น ทาจัน
บ่าวจันทร์เนาะ
ดาวจันมัน
โดย อืม ไอ้เจ้าก็มีบ่สวนมันสวนต้นมีบ่
มีมีลายลาน
ร้านเห็ดเนาะ
ลานเห็ดนี่กระทงนี่ก็วิ่งเงินนี่
อืม กระทงกับบ่มีเงิน
เข้าไปข้าวทอผักนี่
โอ้ยปืนเบิ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เจ้า
บ่มีเงินจะกีบเลยมื้อนี้
เจ็บหัวนี่
บ่ได้ไปหาค้าขายเลยบ่มีเงินมื้อนี้เนาะ
มีเงินจะ ซื้อ ให้ละเอาเป็นนกถงลายจะไปซื้อเขา
อืม บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไข้ หันแล้วไปดู บ่ต้องไปเด้อบัดนี้เด้อไข้ก็นอนอยู่เฮือนเด้อ
เจ้า
เออ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย บุญกำลังสิหันหน้าเมื่อพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแวะเยี่ยมยามเพิ่นก่อนตูบ
เจ้า
เจ้าซื้อเจ้าซื้อว่าใดก็บอกเฮาใหม่เบิ่ง
เฮานี่
เออเจ้าซื้อว่าหยัง
เฮาชื่อยาป้อน
อายะปวน
เออ
อายะปวนเนาะ
เออ
โมเมนต์ปุนเนาะ
เจ้าไม่แม่นปนอย่าปน
ปวนเนาะ
เจ้า
อายะปวนพี่น้องเอ้ยหรือว่ายายปวน
เจ้า
เนาะ ปูนขอขอโทษขออภัยพี่น้องเอิ้นชื่อพินพิษมานะเนาะ ว่ามีตู้คำปุนสมุแมนอายะปวน <laughs> เบิ่งสาวบุญจะเอาเงินไว้ให้ซื้อ อ่าซื้อหวานซื้อยาไว้กินเด้อ
เจ้า
อืมบุญซื้อข้าวมาให้แล้วบุญกับบุญมีเงินดอกพี่น้องเอ้ยเนาะให้
เจ้า
อ่าเป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะ
เจ้า
อ่าเพราะเลย อ่า ซื้อจ้าเลยพี่น้องเนาะบุญก็ซื้อเขาไปแล้วแสนห้า อันนี้จะเอาเงินไว้ให้สามสิบพันเด้อ
จ้า
อ่า
ขอบใจเด้อให้รวย
โดย โดย
ลูกไปตลอดปลอดภัย บางอย่างรถล้างลูกเอ้ย
อืม โดย
ตลอดปลอดภัยให้เจ้ารวยอย่าได้มีแห้ง
โดย
เจ้านี่
อืม <laughs>
ขอบใจ
พี่น้องสิว่าความสิว่าแม่ตู้นะเป็นห่วงเห็นแม่ตู้แล้วคิดฮอดแต่แม่ตู้ทวดเนาะแม่ตู้ทวดอยู่
จ้า อ้าวเออเจ้า
อ่าที่ว่ามันอยู่ในเฮือนล่ะพี่น้องนะแม่ตู้ทวดทางลุงจันทร์ทางเมียหั่นแหละเนาะเพิ่นก็ แบบนี้แหละเนาะบ่อยู่ซื่อ อ่าไข่ไข่ยังอยู่ถ้าบ่ไข่นี่มันไป
ไปบ่ขายไปขันขายอยู่
อืม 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 พี่น้องเนาะเห็นได้สบายเลยเนาะ
อืม
สู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
เจ้า
อืมให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
เออ บ่ได้ไปขายผักเนาะให้ ให้เจ้าเจ็บเจ้าไข้ซะเด้อ
เจ้า
อืมพี่น้องเนาะใช้เอาเข่ากันเทิงบ่อึ๊บ โอ้ อึ๊บอึ๊บนี่เด้อครับป้าวันนี้เด้อ โอ้ยโอ้ บ่ได้ไปทางใดเจ้าก็เนาะ เอาลูกบ่
เอาลูก
อืม ผัวเจ้าเด้ซะ
ผัว ไปเชียร์หญ้า
ไปเสียหญ้า
โดย
เออได้เงินจักจักพันแต่เสียหญ้าแต่ละมื้อน่ะ
ว่าได้จังพันบ่มีเงิน
ไปเสียหญ้าสวนตัวเองบ่
บ่ไปชุนเขา
เอ้า คนบ่ได้จ้างบ่ซะ
ไปเขาจ้าง
อืมแล้วจ้างจ้างมื้อเท่าไหร่ ได้มื้อเท่าไหร่
โอ้ห้าสิบพัน
ห้าสิบพัน อืมห้าสิบพันก็ประมาณห้าสิบกว่าบาท ประมาณห้าสิบบาทพี่น้องเลยเนาะ อ่า
เจ้ามาก็มังมีจะกินบ่
ฮะ
มังมี
มักมีอยู่ไส
ยัง
บ่ได้แล้วบ่กินดอก
อ้าว
ประตูเอาไว้กินซะ อ่าไว้กินกินกับข้าวเด้อมักมีเด้อ
เจ้า
อืม
ข้าวกินข้าวก็บ่อิ่มเจ็บ
อืม กินข้าวกับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
ได้อาหารนะอิ่มนะกินข้าว
ได้อาหารละอิ่ม
อืม
แต่กินข้าวจิละล้านเนี่ยบ่อิ่ม
กินอาหาร บ่บ่อิ่ม
เจ้ามักกินหยังที่สุดมักอยากหยัง
บ่ได้กินยัง
อืม
อยู่สบาย
บ่เจ้าเจ้าคิดคิดปากเจ้าน่ะอยากกินหยัง
ไปกินอยากกินอันนั้นนะอยากกินปลา
อยากกินปลา
เจ้า
อืม อยากกินปลาปิ้งปลาต้มปลาเนาะ
เจ้า
อืม มาบัดหน้าเด้อบ่บุญสิซื้อปลามาฝากเด้อ
เจ้า
มาอีกเทื่อหน้าเด้อ
เจ้า
อืมเจ้าบ่ได้คลำกินบ่
มีได้คลำ
กินหยังกินได้เบิด
กินหมดได้คลำ
อื ม ดีแล้วซะเนาะ
เจ้า
บ่ได้คลงคลำมาหยังพี่น้องเอ้ย ฉันได้ก็สู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อบุญมื้อนี้
เจ้า
ซื้อข้าวมาให้สิบโลแล้วก็ให้เงินอีกสามสิบพัน
เจ้า
ให้เจ้าอยู่ได้กินเด้อ
เจ้า
ยาเนี่ยมีกินอยู่เนาะยาเนาะ กินข้าวแล้วกินยาเด้อ
เออ
อืม
กินข้าวกินยา
เลย
ไม่ได้ยากินหาปลาเชื่อมันบ่ดี
<laughs> อืมกินกับบ่เช้า
บ่เช้า
อืม อ่าสวนไผนำมันนี่นะ
ชวนเขา
บ่
ชนอันนั้นเฮือนนั่น
อืม
เฮือนพุ่นห้ามไม่ได้กระเด็นนะลูก
อืม
นี่นี่นี่แหละจะนี่กระเด็นอันนี้เลย
ดินมีแต่นี่บ่
เออกระเด็นข้าวหมดนี่เออ
มีแต่บอนนี่บ่เออ
กระเด็นข้าวหมด
อืม
ห้ามไม่ได้กระเด็นเลย ห้ามไม่ทุกข์เลยจะบังเหือนอยู่ไม่ได้
โดย อืม พี่น้องเนาะ
เออเจ้า
เฮ็ดไร่ก็บ่มี
ฮะ
ดินเฮ็ดไร่ก็บ่มีเฮ็
อืม
กระเด็นกันหายแล้วว่าไม่
ดสวนก็บ่มี
อ่า แต่ข้าวตะกี้เจ้าก็บ่ได้มีหยังบ่แม่ตู้
บ่มี
เจ้า แต่เจ้าแต่เจ้ามาน่ะมูลมั่งเจ้าบ่ได้มีเนาะ
บ่มี
อืม
มีแต่นี่กระเด็น
ตะกี้เจ้าอยู่ไสตะกี้น่ะ
จะกี้หาเว้ย ยัง นำหันหาอยู่ไกล
อยู่ไกลอยู่ไสอยู่ไกลน่ะ
ติบัญชาของเพิ่น
บ่
เออ
มันอยู่หลายบ่อนเนาะ
หลายบ่อน
ตะกี้เจ้าก็อยู่ในเมืองเซโปนนี่บ่หรือว่าอยู่บ่อนอื่น
เจ้าอยู่นี่แหละ
อยู่นี่เลยเนาะ
เจ้า
อืม เรารู้สึกเมื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
แอดชวนกับมามี
อืม อืม
เหือนนั่นนี่เหือนจะบ้างรู้เอ้ยเหือนอยู่กับมามี
อื มโดยโดยโดย
ทุกข์เลย
หาจะได้สู้ๆแล้วเป็นตู้มื้อหน้าจะมาเล่นน้ำใหม่เด้อ
เจ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
สู้ๆเด้อ
เออเจ้า
พักผ่อนเนี่ยมันเฮาเศร้าไข้เศร้าเจ็บแล้วจังมา
เจ้า
หาจังไปหาคายใหม่อยากไปก็เด้อถ้าว่าไข้บ่ต้องไปยันล้มยันหยังเด้อ
เจ้า เจ้า
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
ไปเถอะเมื่อเฮาเมื่อก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
ปลาดีเด้อตู้เด้อ
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮงคือกัน
ลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเจ้าเนี่ย
อืม <laughs> เมื่อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่
เจ้ามือ เจ้า
เออ
กินแต่ญาติมาตนกินแต่อะไรนั้นผักกูด
อืม
แล้วมาอะไรหามกิน
โดย อืม <laughs> เฮ้ยพี่น้องเห็นและเมื่อยเนาะ
เมื่อ เมื่อเด้อขอบใจเด้อ
โดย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 
เมื่อเด้อลูกเอ้ยจะจะให้ให้รวยเด้อ
โอ้ยแม่ตู้เอ้ยเจ้าอยู่แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเด้อเจ้าเด้อ
รวยเด้อลูกเอ้ย เจ้า
อืมเอาไว้ดีเด้อเงินน่ะเด้อ
เจ้า
นอนพักผ่อนเนี่ยบ่ต้องไปหลาย
เจ้า
อืม โอ้ลานก็ได้ พี่น้องเอ้ย <laughs> กินนมแม่บ่น่ะ
กินนมแม่
อืม พี่น้องเอ้ย อืมอืมอืมไปสตูเด้อเมื่อก่อนเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้าอย่าดี
อืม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 
เจ้าก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้รวยเด้อ
โดย เอาข้าวไว้หนึ่งกินเด้อ
เจ้า
เมื่อหน้ามาน่าจะมาเยี่ยมไหม <sighs> ไปสามเมื่อก่อนเด้อไอเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
เจ้า
อืมโดยโดยโดย
สบายเด้อลูกเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้เนาะ โอ้ยมาเยี่ยมมายามทางแม่ตู้เพิ่นพี่น้องเอ้ยให้แต่ซะเนาะ ก็ มาตอนนี้แม่ บ่สบายซ้ำเนาะแม่ตู้ป่วนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าไปไข้สันเจ็บหัวบ่ได้ไปฮอด เก็บผักเก็บหญ้าซ้ำบ่ได้ไปขายซ้ำแล้วก็ได้เนาะเจ็บหัวเป็นไข้ โอ้ย ให้ซะพี่น้องเอ้ยเมื่อยทำเล่าเนาะเห็นแล้วก็ อ่า อ่าขอบคุณกา ช่วยเหลือคนเป็นเบื้องต้นเนาะเขา อ่า คลิปโลมามารอบก่อนก็มีทั้งเอื้อลิลี่เพิ่นได้สดซอยเนาะ ให้เงินเพิ่นจำนวนห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นซื้อข้าวหมดแล้วว่าซั่นเนาะ กินชั่วมื้อชั่วมื้อเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางลูกทางหลานเนี่ยโน่นนี่นั่นเนาะ พอดีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว สะออนแต่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กล้วยเนาะ อยู่แถวพี่มันก็มีแต่ปลูกกล้วยพี่น้องเอ้ยปลูกกล้วยปลูกมัน อยู่ตามภูตามผาพี่น้องพอได้ มาขาย หาเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม วิถีชีวิตของเมืองเซโปนเนาะ พี่น้องเอ้ยจังได้กะ ขอติดตามนำกันเนาะมื้อนี้กะทางบุญจะได้หวนคืนกลับเมื่อ อ่าบ้านก่อนเนาะเพราะว่ายังอีกเนาะอีกครอบครัวหนึ่งสองครอบครัวพอแหละพี่น้องก็จะไปแวะอีกเนาะ อ่านี่ก็ ตะเวนก็คอยคำลงแรงแหละเนาะบ่ายสามโมงแหละพี่น้องเอ้ย อ่าสิเข้าไปหา อ่าสองครอบครัวแล้วก็สิเดินทางกลับเมื่อบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยามาแต่ไสยาย
มาแต่ช้อนนะลูกเออ
มาแต่ช้อน โอ้ได้บ่
ห้ามกันโจ้ใน
ฮะ
<laughs>
โอ้ ได้ช้อนได้หลายได้นี่เนาะ
เรื่องอะไรล่ะในมามาปลาหน่อยๆมันเน่าปลาเนี่ยไหนเห็นื
อ ม นี่พี่น้องเบิดไปเบิดมือได้ซ้ำนี้บ่
<laughs> เออไปแต่เช้าเลยลูกเอ้ย
<laughs> โอ้ยไปแต่เช้าพี่น้องเอ้ยไกลบ่ไปนี่
นี่ห้วยนี่
อยู่ห้วยนี่
เออห้วยเฮาตักเฮา
เอ อ
ตักก็เฮากินนี่
อืม
เฮากินน้ำห้วยหั่น
กินน้ำห้วย
เออบ่มีน้ำบ้านเฮา
กินน้ำกินน้ำห้วยน้ำแล้วก็ไปสอนเอาปลาน้ำ
เออคันอยากกินไปตักน้ำนี่
อืมกินอยู่นี่เลย
เออ
เบิดบ้านบ่กินอยู่นี่นะ
เออหมดบ้านนี่กิน
เอ อ
บ่มีน้ำบ้านเฮา
อืมอืม
<laughs>
เฮ้ยเมื่อสู่ครอบครัวกินบัดนี้เนาะ อู้เฮ็ดให้ได้กินนี่นะ
ขี้คั่วมันน่ะเออ
คั่ว ข้าวเหนียวจ้ำ
เออ
เฮ้ยไปซะเด้อมาหาอยู่หากินหาเฮ็ดให้สู่ลูกสู่เต้าสู่ผัวกินพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นทางประตูเพิ่นไปหาสอนแล้วก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
เออ หาช้อนเอ้ยลูกเอ้ยจะบ่กินอย่างบ่มีเงินเชื่อเห็น
อ่า โดย
ทุกอย่างนี่จักชื่อจะบ่มีเงินบ่
เจ้า
ฉันได้เงินโอ้บ่อึดหยังนะอาหารอยู่ตลาดหั่น
อ่า เจ้า แม่นความเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่อึดเงินแต่ว่าบ่อึดเงินนี่ซื้อ ที่ตลาดก็ได้เราอะเนาะ
เออ
โดยโดย อ่าภาษาโอเคพี่น้องเอ้ยว่าผมก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขออนุญาตเดินทางกลับหาลูกหาเมียหาครอบครัวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมาเยี่ยม ในตู้ป่วนเนาะหาซื้อข้าวสิบโล แล้วก็ หาเงินที่ให้เพิ่นจำนวนหนึ่งเนาะ เพื่อให้ไปซื้อหวานซื้อยากินพี่น้องเอ้ยอุ่นก็สิให้หลายก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะหาซอยซ้ำที่เฮาซอยได้เนาะ หาซอยหลายกว่านี้ก็บ่มีเนาะ <laughs> กำลังสร้างกำลังซาพี่น้องเอ้ยเนาะหาพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บ่ทุกท่านที่เข้ามารับมาชมติดตามคลิปบ่บุญสาละวันตลอดมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณหลายๆเนาะให้จงอยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี บ่ทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะ ไปคลิปนี้ไปก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีบัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อบัดสุขุสุขคนบ๊ายบาย